เร็วๆนี้เออ
เจอใหม่เพราะว่ายังแรกอยู่ ยังแรก
กูได้ยินเสียงตัวเองดังจังเลย
เข้าไปทำอะไร ตัวนี้ที่ทำได้
โอเคเห็นแล้วมันโอเคเห็นเห็นแล้ว ว่ามันกระตุกยังไง เราจะแก้ยังไง
อะไรก็ตกมา แต่มาลองเทสตัวลองเทสได้ตัว
เออ อ๋อ แล้วกูก็ขยับแล้วปกกูแบบปกกูสุดยอดมากเหลี่ยมเบลอเลย <coughs> ไอเยสเลต มีขวานเพชรแล้วสบายแล้วตัดไม้อะไรก็ง่ายเพราะกูมีขวาน
กลับบ้านว่า
ไม่มีอะไรกินซื้อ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 จากวิลเลเจอร์
เอาเดี๋ยวเหล็กจากนี้ก็ ของ
ตัดไม้รัวๆ
ของแม่งคือว่างตัว
ไอ้นอนจะว่างได้ยังไง <gasps> ปิงปิงกูวับกลับได้ เลยคุย แถวนี้มีโจโรโน่แน่ๆเลยแมว โจโรโน่แมว อันนี้ไม่ใช่ดิสแล้วคอมมีเข้าใช่ไหมเนี่ย แต่ไปลาดพี่ เออแล้วไม่ส่งวันไหนอะ ไม่ก็ตายห่าก่อนไปดี
ใส่ texture อะไร
กู กูไม่ใส่เทเจอร์กูตึงพอ ต้องมีต้องมีภาษาไนด้วย พอร์ต efficiency อ่ะรู้แล้วกูหาอะไรอยู่กูหา mining อยู่นี่ว่า Luck of the Sea ถูกจริงเลย ไปสมุดให้ตายเถอะ ไม่มี โอ้แล้วกูเอาขวานไว้อีกมือมึงไม่ได้กูลืมไว้อีกมือก็จะใช้ใช้ทุบทุบไม่ได้
ก็ไม่ต้อง
มันเป็นระบบ ตอนนี้ อะไรอ่ะ อ๋อ
เพื่อ มันต้อง
กูอยากได้ mining เร็ว
ใน
ๆได้ถ้าเจอ fortune ก่อนนะถ้าเจอ mining ก็เก็บเจอ fortune ก็เก็บโอเคจำไว้ เฮ้ยเจอ mining oh my god วู้ยาฮูเจอ mining แล้ว <coughs> สเลด กูจะตายเพราะสเลดสักวันหนึ่งเนี่ยสเลดพันคอตาย อืม อยู่ดีมันก็แบบไหลออกมาจากปากมันก็เออ พูดมากไว้เฮีย บีบคอแล้วก็ตาย แล้วอะไร ดีไปวะ ใครก็ไม่รู้ใครไม่แนะนำ แอดแอดเทสระบบอยู่แอดเทสระบบ
แต่เช้าอ่ะ แบบ
มันเชื่อมไม่ด้วยเหรอมันเชื่อมไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่ แล้วแต่แล้วแต่เลยพี่จะไลฟ์ใน TikTok เลยจะไลฟ์ในนี้ ชาร์จ unbreak ก็มีบ้านเรามี unbreaking สามเนี่ย แม่มันมีตัวแรกอยู่ไปไปแรกไปไปแรกไอตัวสมุดนี้ไปเยอะ เสียงพี่มันเบามากใช่แต่ไม่เป็นไร เป็นเสียงที่เบาเลยสำหรับระดับที่ผมยังฟังได้ จะต้อง ไหนวะ เดี๋ยวไปขายสติ๊กก่อน คนรวย นี่ โอ้โห ตัวไหนอย่างไรสติ๊กดีวะ ไม่ใช่ตัวแรกสติ๊กมีสองตัวนี่หว่า อ๋อนี่
โอเคโอเค
ขนาดมันนอนผมยังแลกของกับมันได้อะกูเป็นเก่งว่ะ เมาช้าจังวะ เออเคยไว ได้เอ็มรอบมาสามสิบสองเม็ด พอซื้อมินเอยพอซื้อนั้นแหละมินนิ่งละ ไม่ดิตอนนี้เราทั้งกล่องมีอยู่ สามสิบเจ็ดเอ็มรอ
ไอเอเดอร์ดันเจียน
เก็บของ
รอเจอยังวะ
แป๊บแป๊บ
เจอยัง
สามสิบเจ็ดเอ็มแล้ว กำลังดูไลฟ์ไปบวกเล่นเกม กูดูไลฟ์ไข่ดูไลฟ์กัน ดีเลยมากอะไลฟ์ แกอย่างนี้ เก็บของ แป๊บแป๊บ กำลัง บวกเล่น ดูไลฟ์ไข่ดูไลฟ์กัน ดีเลยมากอะไลฟ์แกอย่างนี้
นอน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 
นอน เตียงกูอยู่ไหนวะ เตียงกูอยู่ไหน แป๊บหนึ่ง เตียงกูอยู่ไหนวะ ไปไหน
เตียงอยู่ไหน